สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาว GreatBiker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว ครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อสนับสนุนรายการในรายการครับผม
แล้วก็ทาง GPX นะครับได้จัดโปรโมชั่น Flash Sale นะครับเพียงแค่
ครับ
3 วันเท่านั้นก็คือวันที่ 21 22 แล้วก็ 23 มกราคมนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งในโปรโมชั่น Flash Sale นี้นะครับจะเป็นการมอบ Gift Voucher นะครับ
จ้ะ
ให้กับผู้ที่จองรถ Demon 150 GR FI แล้วก็ Demon GR 200R ผ่านทางระบบออนไลน์นะครับช่องทาง
อืม
www.gpxthailand.com นะฮะภายใน 3 วันที่ว่านี้เท่านั้นนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งรุ่น Demon 110 GR FI เนี่ยจะได้รับส่วนลด Gift Voucher สูงสุดถึง 7,000 บาทนะครับ
7,000 บาท
แล้วก็ได้รับฟรีทะเบียนแล้วก็พรบด้วยนะครับ
โอ้โชคสองชั้นนะฮะ
แล้วก็ส่วนรุ่น Demon GR 200R เนี่ยจะได้รับฟรี Voucher นะครับ 4,000 บาท แล้วก็รับฟรีทะเบียนพรบด้วยนะครับ
ครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฉพาะผู้ที่จองทางออนไลน์นะครับภายในวันที่
อืม
21 ถึง 23 มกราคม 2021 นี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ข้อเสนอนี้เนี่ยเฉพาะผู้ที่จอง 100 คันแรกในแต่ละรุ่นเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็คือไปจองกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่ www.gpxthailand.com นั่นเองครับ
ครับผมกลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของรถสปอร์ตในคลาส
ครับ
150 cc
ครับ
จากประเทศญี่ปุ่นครับกับเจ้า All New Honda CBR 150R ครับผม
ครับ แล้วก็ตัว All New CBR 110R เนี่ยนะครับ เปิดตัวที่อินโดนีเซียไปเรียบร้อยแล้วนะครับโฉมนี้คือฮามาก
ใช่แล้ว ครับผม
เพราะว่าตัวของไฟหน้าแล้วก็ fairing ด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ได้รับ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจแบบเต็มๆนะครับ มาจาก CBR 210 RR รุ่นพี่นั่นเอง
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยดูก็รู้แล้วแหละว่ามันมาจากรุ่นนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ
อ่า
adapt ที่ลงตัวนะครับกับโฉม
อ่า
150 ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านดีไซน์แล้วเนี่ย
จ้ะ
สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือในเรื่องของ Upside Down ด้านหน้า ซึ่งจะเป็น Upside Down แบบ SFF BP นะครับ
เป็น Big Pistol แล้ว
ใช่ครับเป็นครั้งแรกของซีรีส์
ครับผม
CBR 150R ที่มีการใส่มาให้นะครับ
ครับผม
คาลิปเปอร์เบรกจะเป็นของ Nissin นะครับ ระบบไฟจะเป็นแบบ
อ่า
LED
รอบคันเลยนะครับคราวนี้
เครื่องยนต์ครับจะมาในพิกัด
ครับผม
150 cc Double Overhead Camshaft 1 ลูกสูบนะครับ
อืม
ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ
ครับ อ่า
ทำแรงม้าสูงสุดได้ที่ 17.1 PS ที่ 9,000 รอบต่อนาที
ครับ
แล้วก็torque สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที
ครับ ครับ
เกียร์ 6 สปีดนะครับ
อ่า
ทาง AHM เนี่ยเคลมไว้ว่าสามารถทำระยะทางตั้งแต่ 0 ถึง 200 เมตรได้ในเวลา 10.6 วินาที
อันนี้คือวิ่งทางตรงเลยนะ
ครับ อารมณ์นั้นเลย
ยิงทางตรงยาวๆไปเลยครับ200 เมตรใน10กว่าวินะครับผม
ครับ แล้วก็มีtop speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 127 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกัน
ก็พอดี
สำหรับรถในคลาส 150 cc เนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ top speed ประมาณนี้นะครับ
อืม ใช่ ครับผม
นอกจากนั้นแล้วยังมีฟีเจอร์อย่าง Slipper Clutch นะครับ ก็คือตัวป้องกันท้ายปัดเวลาเราลดเกียร์ลงแบบกระทันหัน
อ่า อ่าเชนเกียร์ลงแบบว่าใช้ engine brake เยอะๆอย่างนี้นะ
รวดเร็ว อะไรอย่างนั้นบางทีอาจจะมีอาการปัดได้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีเบรก ABS มาให้นะ
ครับผม
แล้วก็มีสัญญาณไฟเบรกฉุกเฉิน ESS
อันนี้ถอดแบบมาจากรถบิ๊กไบค์เลย
ใช่ครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบ
ครับผม
ภาพรวมตัวรถนะครับ จะมีความคล่องตัวที่สูง แล้วก็มี feeling ในการขับขี่แบบ racing อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง
อ่า
ASM เขาแจ้งมา เพราะว่าทางเรายังไม่มีโอกาสได้ขี่นะฮะ
ครับ อ่า
ก็ต้องว่าไปตามนี้ก่อน
ครับผม
ตัว All New Honda CBR 150R นะครับ ในประเทศอินโดนีเซียนั้นเนี่ย
อ่า
จะมีวางจำหน่ายทางรุ่นเริ่มต้นแบบไม่มี ABS เนี่ย
อ่า
เมื่อแปลงเป็นเงินไทยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 75,000 บาทด้วยกัน
อืมก็ไม่แพง
แล้วก็รุ่น ABS นะครับจะมีราคาเริ่มต้นในประมาณ
ครับ
83,800 บาท
อ้าวขยับขึ้นมานิดนึง
ที่บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีเวอร์ชันพิเศษอย่างพวกตัวRepsol Edition มีอะไรที่มันแตกต่างกันไปด้วยนะฮะ
อ๋อ เป็นลายพิเศษลายแบบว่า limited อะไรอย่างนี้นะ
เป็น MotoGP อะไรแบบนี้นะฮะ
เออ
ประเทศไทยเราเนี่ยมีกระแสข่าวว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้เช่นกันนะครับแต่ว่าจะเป็นการประกอบที่ประเทศไทย
ครับ ครับ อ่า
แต่เรื่องของสเปคฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยคาดว่าจะไม่ต่างจากของอินโดนีเซีย
อืมเพราะว่าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ตัว Honda ADV 150
ครับ
แล้วก็ PCX ตัวใหม่ล่าสุดนี้ก็สเปคก็ความมีความใกล้เคียงกันละแทบจะเหมือนกันเลยเออ
คือเรียกว่าเหมือนกันดีกว่า อาจจะต่างในเรื่องของสีสันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นสีเฉพาะของแต่ละประเทศเท่านั้นเองนะครับ
อ่าประมาณนั้น ครับผม
ราคาที่จะขายในไทยเนี่ยต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่าจะมีโครงสร้างที่น่าจะสูงกว่าของอินโดนีเซียไปประมาณหนึ่งเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมาก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบนั้นเสมอ
อ่า ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นทาง Honda เองหรือว่าทางค่ายอื่นๆก็ตามเนี่ย
ใช่
เฉลี่ยแล้วนะครับเดาว่าน่าจะมีราคาที่สูงกว่าของทางอินโดนีเซียเนี่ยไปประมาณรุ่นละ
ครับผม
10,000 บาทบวกลบประมาณนี้คร่าวๆนะก็ต้องรอดูกันนะครับ
อ่าประมาณนั้น ครับผม
ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของทาง Honda นะฮะ
อ่ะมาดูฝั่งคู่แข่งบ้างคราวนี้มีการขยับตัวบ้างแล้วเหมือนกัน
อันนี้ เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ละกันนะฮะจากทางสื่ออินโดนีเซียเองแล้วก็ทางพวกเราเองเนี่ย
อ่า ครับผม
ยังไม่เป็นข้อมูลแบบ Official ทางการแต่อย่างใดต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
จ้ะ
กับคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่าง All New YZF R15 นั่นเอง
อ่ามาอีกแล้วนะ
จริงๆเนี่ย YZF R15 เนี่ย
ครับ
เพิ่งจะมีการเปิดตัวในอินโดนีเซียสำหรับเวอร์ชั่น 2021 นะฮะ
ครับผม
ที่เป็นสีสันใหม่อะคืออย่างอื่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่มีการ
อืมอืม มีแค่สีใหม่อย่างเดียว
อัปเดตสีใหม่แต่ก็ดูทันสมัยสวยงามนะฮะตรงนี้
ครับผม
YZF R15 เนี่ยหากจะนับอายุอานามเนาะ
อืม ครับ
ก็ถึงเวลาที่เหมาะสม ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโฉมแบบ
อืม
All New กัน
ถ้านับในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มตัวเวอร์ชัน3นี้ตั้งแต่ปี 2017
ประมาณ 17ก็ได้ประมาณ 4 ปีเต็มๆพอดีแล้ว
อ่าพอดีเลย
ซึ่งบอกเลยว่า YZF R15 โฉมปัจจุบันนี้นะครับเป็นรถ
ครับผม
สปอร์ต full fairing ในคลาส
อืม
150 ที่ได้รับความนิยมแบบมากจริง
โอ้เป็นเจ้าตลาดเลยผมบอกอย่างนั้นเลยได้เลยนะอืม
ๆด้วยการที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับเครื่องยนต์
ครับผม
155 cc มีวาล์วแปรผันมาให้
เออซีซีสูงกว่ามีวาล์วแปรผัน
แล้วก็เหนือกว่าคู่แข่งด้วย Upside Down ด้านหน้า
ใช่เพราะว่าถ้ามองที่คู่แข่งอย่าง Honda แล้วก็ Suzuki เองก็ไม่มีมาให้
ยังไม่มีมาให้นะฮะ
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยครองตลาดมาจนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าการมาถึงของ
ครับผม
All New CBR 150R โฉมล่าสุดเนี่ย
เออ
เขามีการใส่
เออ
Upside Down มาให้แล้ว
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ Yamaha เนี่ยจะแก้เกมเนี่ย
ครับ
Upside Down เขามีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขายังขาดไปก็คือในเรื่องของเบรก
อืม
ABS นั่นเอง
เออ
อันนี้น่าสนใจนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่า YZF R15 เนี่ย
ครับ
เวอร์ชั่นที่ขายในประเทศอินเดียนะครับ
ครับ
อินเดียเนี่ย
ย้ำว่าอินเดียนะ
เขา ไม่ใช่อินโดนีเซียนะ อินเดียเนี่ยเขามีการใส่
<laughs>
ABS มาให้แล้ว
ซึ่งเจ้า ZF R15 ในประเทศอินเดียเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยและก็ค่าของไอเสีย BSVI นะครับซึ่งเขาใช้มาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะครับผม
ครับ เลยทำให้ต้องมีการใส่ ABS มาให้แต่ว่าเวอร์ชันอินเดียเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี
ใช่
Upside Down มาให้
เออก็ยังเป็นเหมือน R15 โฉมแรกที่ขายบ้านเรา
ก็เป็นที่เป็นโช้คธรรมดา
นะ ใช่
ก็คือเหมือนกับว่า R15 ในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบทั้งมี
อืม
Upside Down ทั้ง ABS ในคันเดียวกัน
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ควรจะไปอยู่ในตัว All New ตัวใหม่นั่นแหละ
อืม
ไม่น่าจะยาก
ประเด็นก็คือทางอินโดนีเซียเพิ่งเปิดตัวใหม่ไปสำหรับสีใหม่สำหรับขายปีนี้ไป ดังนั้นหมายความว่าอย่างเร็วที่สุดที่เราจะได้เห็นโฉมใหม่ของมันเนี่ยก็คือได้ไปช่วงปลายปีนี้สำหรับการขายต่อไปในปีหน้าหรือเปล่า
ก็นั่นแหละครับเร็วที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นพฤศจิกาธันวาเลยหรือไม่ก็ลากไปต้นปีหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็คือใครอยากจะซื้อ
เร็วที่สุดอะนะ อ่าประมาณนั้น
R15 ในปีนี้เนี่ยยังชื่นชอบรูปร่างหน้าตาในโฉมปัจจุบันอยู่เนี่ยก็ซื้อได้
อืม ได้อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้ามีการใส่ ABS มันจริงๆเนี่ยมันจะมีการปรับราคาไปยังไงบ้าง
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าเป็นทาง Yamaha ของไทยเนี่ยถ้าเอาเข้ามาจะมีทั้งไม่มี ABS แล้วก็มี ABS หรือเปล่า
ให้เลือกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เอออาจจะมีทางเลือกด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเลยนะตอนนี้นะฮะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าทั้ง
ครับผม
Honda Yamaha เองเนี่ยก็แข่งกันชัดเจนอยู่แล้วสำหรับรถในคลาสนี้
อืม ใช่
Honda จากเดิมที่ไม่มี Upside Down มายอดขายยังสู้ทาง Yamaha ไม่ได้ก็ใส่มาให้แล้วปรับปรุงหน้าตาทุกอย่างก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เขาควรจะเป็น Yamaha ที่ทำได้ดีมาตลอดจนถึงตอนนี้เนี่ยเจอคู่แข่งท้าทายแบบนี้แล้วก็ต้องมีการปรับแก้เกมกันต่อไปนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นผลดีของผู้บริโภคนั่นเอง
ครับ อืม ครับ อืม อ่า ครับผม ใช่นะครับผมสุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนรายการในเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ลองคลิปใหม่ๆจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge